การเขียนแผนภาพโครงเรื่องชีวิตที่ถูกเมิน สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่อคาบที่แล้ว เราได้รู้จักกับการเขียนคำศัพท์กับการใช้พจนานุกรมกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เรามาเขียนแผนภาพโครงเรื่องในเรื่องชีวิตที่ถูกเมินกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เรากลับไปทวนเรื่องชีวิตที่ถูกเมินกันก่อนนะคะเย็นวันหนึ่ง หลังเวลาโรงเรียนเลิกแล้ว มีเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งกำลังยืนมุงดูอะไรอยู่ที่ริมรั้วสวนเกษตรของโรงเรียน ลุงบุญซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนร้องบอกเด็กๆว่า
ยืนดูอยู่ห่างๆนะ อย่าเข้าไปใกล้มัน
งูมันทำอะไรตุ๊กแก มันเล่นหยอกล้อกันหรือต่อสู้กันครับลุง
มันไม่ได้เล่นหยอกล้อกันหรอก มันต่อสู้กันจริงๆ เนี่ยก็ต่อสู้กันมาเกือบชั่วโมงแล้วนะ
ลุงครับ ดูสิ งูมันรัดตัวตุ๊กแกซะแน่นเชียว เห็นไหมครับ ตุ๊กแกมันเอาขาหน้าสองขาของมันปิดปากไว้ ทำไมล่ะครับ
ก็งูเขียวตัวเนี้ยมันจะล้วงเข้าไปในคอตุ๊กแกนะสิ ตุ๊กแกมันไม่ยอม มันจึงเอาขาหน้าปิดปากไว้ไม่ให้ปากของมันอ้าไงล่ะ
ทำไมล่ะคะ แปลกจัง หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แต่ก่อนลุงเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาเล่าให้เด็กๆฟังว่า งูเขียวมันชอบมากินตับตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวไหนที่แก่มีอายุมากแล้ว มันจะร้องให้งูมากินตับว่า ตับแก่ ตับแก่ หรือตับแก่ ลุงเคยสงสัยมานานแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ พอลุงโตขึ้นจึงได้รู้ว่าความจริงแล้วงูไม่ได้มากินตับตุ๊กแกหรอก ที่ตุ๊กแกร้องแล้วอ้าปากให้งูมาล้วงคอนั้น ก็เพราะว่ามันกินแมลงเข้าไปมากจนท้องอืด อาหารไม่ย่อยจึงร้องออกมาเหมือนส่งสัญญาณให้งูมาช่วยล้วงเอาแมลงในกระเพาะของมันออก แล้วมันจะรู้สึกสบายหายท้องอืด เห็นไหมว่าสัตว์ในโลกนี้เขาสร้างมาให้คู่กัน แล้วมันก็ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
จริงด้วย ผมเคยเห็นนกเอี้ยงมันเกาะอยู่บนหลังควาย พ่อบอกผมว่ามันช่วยกินแมลงบนหลังควาย ทำให้ควายหายรำคาญ คงเป็นเพื่อนแบบเดียวกันนี้แหละครับ
ทำไมตุ๊กแกตัวนี้ไม่ยอมให้งูเขียวล้วงคอมันล่ะคะ
ก็ตุ๊กแกตัวนี้คงยังไม่ได้กินอะไร แมลงยังไม่ล้นกระเพาะ มันจึงไม่ยอมให้งูเขียวมาล้วงคอไงล่ะ เนี่ยมันต่อสู้กันนานจนต่างฝ่ายต่างอ่อนเพลียแล้วนะ ลุงเห็นจะต้องไปหาไม้ยาวๆมาไล่งูให้เลื้อยไปซะ ตุ๊กแกจะได้หนีไป ฉันเกลียดตุ๊กแก ทำไมงูไม่กัดมันให้ตายซะนะ
หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ตัวลาย แถมชอบร้องเสียงดัง
แม้ตุ๊กแกมีรูปร่างหน้าตาไม่น่าดู แต่ก็ช่วยทำประโยชน์ให้เรา มันช่วยจับแมลงที่เป็นศัตรูพืช เราไม่ต้องหายาฆ่าแมลงมาฉีด
ฉันก็เกลียดจิ้งจกและตุ๊กแก เห็นทีไรต้องร้องกรี๊ดให้คนมาช่วย ถึงจิ้งจกจะตัวเล็กกว่าก็จริง ดูเนื้อมันนิ่มๆยังไงชอบกล
ลุงเคยฟังนิทานเรื่องหนึ่งเล่าว่าทำไมจิ้งจกจึงร้องทักจุจุ ก็เพราะจริงๆจิ้งจกอยากจะตอบแทนบุญคุณเจ้าของบ้านที่ให้มันอยู่อาศัย เมื่อรู้ว่าเขาจะทำผิดคิดชั่ว จึงต้องร้องทักเตือนสติ หากเป็นเรื่องที่จะเกิดอันตรายแก่เจ้าของบ้าน เช่นถ้าเขาจะเดินทางไปประสบอันตรายที่ร้ายแรง จิ้งจกก็จะยอมสละชีวิตกระโดดลงมาจากเพดาน ตกลงไปตายขวางหน้าเขาไว้ก่อนที่จะออกจากบ้านน่ะ ดีจังเลย ลุงบุญมีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้พวกเราฟัง ขอบคุณมากนะครับ ทีนี้ผมจะไม่เกลียดจิ้งจกตุ๊กแกอีกแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน เปลี่ยนใจแล้วล่ะ จะไม่กลัวจิ้งจกตุ๊กแกอีกแล้ว มองในแง่ดี มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะ
เอาใครเกลียดกลัวสัตว์อื่นอีกไหม
หนูไม่ชอบกิ้งกือค่ะลุง มันมีขาเยอะแยะ เวลาเดินมาน่ากลัวออก หนูก็ไม่ชอบไส้เดือนค่ะ มันน่าขยะแขยงค่ะ ลุงบุญจึงให้เด็กๆช่วยกันคิดว่า กิ้งกือ ไส้เดือน มีคุณหรือมีโทษต่อเรา เราควรเกลียดกลัวหรือไม่ และความเชื่อเรื่องจิ้งจกทักก่อนออกจากบ้าน เป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร
วันนี้เย็นมากแล้ว กลับบ้านได้แล้ว วันหลังมาคุยกับลุงกันใหม่นะ
เย็นวันรุ่งขึ้น เด็กๆมาคอยคุณลุงบุญ แต่ก็ไม่พบ ทุกคนเสียใจ กลัวจะอดฟังเรื่องสนุกๆจากลุงบุญอีก
โน่นไง ลุงบุญมาโน่นแล้ว
ชยโย ลุงมาแล้ว ดีใจจังเลย
ลุงมาช้าไปหน่อยนะเพราะต้องไปห้ามแม่ค้าคนหนึ่งกำลังเอาไม้ไล่ตีหมาไม่ให้มันมากินเศษอาหาร แถมด่าหมาอย่างหยาบๆคายๆอีก เฮ้อ เกิดมาเป็นหมาเนี่ยน่าสงสารนะ มีแต่คนดูถูก บางคนชอบเอาคำว่าหมามาต่อเติมเป็นคำหยาบไม่สุภาพเลย
แล้ววันนี้ลุงบุญจะมีเรื่องหมามาเล่าให้เราฟังไหมคะ
นั่นแน่ติดใจแล้วสินะ
พวกเราได้ความรู้จากลุงแถมสนุกอีกด้วยครับ
พูดชมกันอย่างนี้มีหรือที่ลุงจะไม่เล่า คนบางคนมักดูถูกหมากับควาย โดยเฉพาะควายที่เห็นเป็นสัตว์ที่ไม่ฉลาด ลุงเป็นชาวอุดรธานี ที่บ้านลุงมีสุนัขตัวหนึ่งชื่อเจ้าแก่น มันเป็นเพื่อนรักกับเจ้าทุย เวลาเจ้าทุยออกไปทำนา เจ้าแก่นจะกระโดดขี่หลังเจ้าทุยไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ยอมลงจากหลังเจ้าทุยเลย แม้แต่ขณะที่เจ้าทุยกำลังไถนาอยู่ก็ตาม มันจะกระโดดลงจากหลังเจ้าทุยก็ต่อเมื่อเจ้าของต้อนกลับเข้าคอก เจ้าทุยไม่รู้สึกรำคาญเลยที่มีเจ้าแก่นอยู่บนหลังคาของมันตลอดเวลา ทั้งคู่เป็นสัตว์ที่ฉลาดและน่ารัก ลบคำสบประมาทได้
หนูเคยดูรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งค่ะ มีคุณลุงคนหนึ่งเขาสอนหมาของเขาให้ไปคาบของตามคำสั่ง มันคาบได้ถูกต้องหมดเลยค่ะ แถมดูนาฬิกาแล้วบอกเวลาได้ด้วย
จริงเหรอ หมาที่ไหนดูนาฬิกาเป็น จะโม้มากไปแล้ว
จริงๆ เราก็ได้ดูรายการนี้เหมือนกัน
เห็นไหม เรามีวินเป็นพยานด้วยอีกคนแล้ว
ลุงเชื่อ หมาบางตัวก็ฉลาดมาก สามารถสอนได้ เคยเห็นสุนัขตำรวจไหม เขายังสอนให้ดมกลิ่นจับโจรผู้ร้ายได้เลย
จริงด้วย สุนัขบางตัวเขาสอนให้แสดงละครได้
เอ๊ะ เดี๋ยวพูดคำว่าหมา เดี๋ยวพูดคำว่าสุนัข จะใช้คำไหนกันแน่ คำว่าหมากับสุนัขเป็นคำที่มีความหมายเดียวกัน คำว่าสุนัขเป็นคำสุภาพ ส่วนคำว่าหมาเป็นคำธรรมดาที่คนส่วนใหญ่พูดกัน
ท็อปยังสงสัยว่าสุนัขดูนาฬิกาได้อย่างไร วินและพิมพ์จึงช่วยกันเขียนตัวเลขลงในกระดาษ แล้วแสดงเป็นสุนัขฉลาดตัวนั้น เมื่อแหงนหน้าไปดูนาฬิกาบอกเวลาเท่าไหร่ ก็หยิบตัวเลขนั้นๆขึ้นมาวางให้ดู เพื่อนๆจึงร้องอ๋อ เข้าใจแล้ว เย็นวันนั้นลุงบุญทำให้เด็กๆมีคำถามเกิดขึ้นในใจทุกคน เช่น สัตว์ที่ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรแก่มนุษย์เลย มีบ้างไหม และเราจะรังแกสัตว์เหล่านั้นได้หรือไม่ มีสัตว์คู่ไหนอีกบ้างที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าคนและสัตว์ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โลกนี้จะเป็นอย่างไร หลังจากที่เราฟังเรื่องชีวิตที่ถูกเมินกันไปแล้ว เราลองลำดับเหตุการณ์ดูนะคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ลำดับที่หนึ่งคือ หลังโรงเรียนเลิกเด็กกลุ่มหนึ่งได้ยืนมุงดูงูเขียวกับตุ๊กแกต่อสู้กันที่แปลงเกษตร แผนภาพโครงเรื่องนั้นก็จะประกอบไปด้วยใครคือตัวละครมีใครบ้าง ทำอะไร คือตัวละครที่กล่าวมาทำอะไรบ้าง ที่ไหน คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน เมื่อไหร่ คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เหตุการณ์คือเหตุการณ์ในเรื่องมีอะไรบ้างเรียงตามลำดับและสามารถมีมากกว่าหนึ่งเหตุการณ์ สาระสำคัญ คือใจความสำคัญทั้งหมดของเนื้อเรื่องหรือเนื้อหาคืออะไร ข้อคิด ข้อคิดที่ได้จากเนื้อเรื่องค่ะ และในการเขียนแผนภาพโครงเรื่องในเรื่องนี้สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ใครคือลุงบุญวินจอยพิมพ์ท็อปและปุ๊กค่ะ ทำอะไรคือลุงบุญเล่าเรื่องชีวิตที่ถูกเมินให้เด็กๆฟัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แปลงเกษตรหลังโรงเรียนในตอนเย็นหลังเลิกเรียนค่ะ ส่วนการลำดับเหตุการณ์ของเรื่องนี้เริ่มจาก เหตุการณ์ที่หนึ่งหลังโรงเรียนเลิกเด็กๆกลุ่มหนึ่งได้ยืนมุงดูงูเขียวกับตุ๊กแกต่อสู้กันที่แปลงเกษตรของโรงเรียน เหตุการณ์ที่สองลุงบุญภารโรงของโรงเรียนได้อธิบายถึงสาเหตุที่สัตว์ทั้งสองต่อสู้กันเพราะงูเขียวต้องการล้วงเอาแมลงในกระเพาะของตุ๊กแกที่มันกินเข้าไปมากจนท้องอืดเพื่อที่ตุ๊กแกจะได้สบายขึ้นซึ่งเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ที่มันต่อสู้กันเพราะตุ๊กแกยังไม่ต้องการความช่วยเหลือ เหตุการณ์ที่สามลุงบุญบอกว่าในความน่าเกลียดน่าขยะแขยงของสัตว์บางอย่างไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแก กิ้งกือไส้เดือนถ้ามองถึงประโยชน์ที่ได้จากสัตว์เหล่านี้ก็มีไม่ใช่น้อยเช่น จิ้งจกตุ๊กแก ช่วยจับแมลงที่เป็นศัตรูพืช ส่วนไส้เดือนกิ้งกือยังช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน สาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เกิดการเรียนรู้ว่าธรรมชาติจะสร้างสัตว์โลกมาคู่กันเพื่อช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน และข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ โลกได้สร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติ ให้สัตว์รู้จักพึ่งพากัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ในการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนในคาบหน้านั้นเราจะมาทำความรู้จักเรื่องคำกันบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ